อ๋อมีครับมีคนคุยด้วยแล้วครับหลายปีนะฮะหลายปีคุยกันมาโอ้โห ตั้งแต่เป็นนายแบบเลยอะครับนานแล้วสเปคเราตรงเป๊ะไหมมันจริงๆแล้วสเปคผมก็คือมันจะเป็นสเปคแบบผู้หญิงที่เตี้ยกว่าผม แล้วก็กินเก่งครับซึ่งก็มีทั้งสองอย่างครับก็คนรู้จักเราจากการเป็นนายแบบก่อนครับคือเป็นนายแบบเมืองไทยเนี่ยแหละฮะแล้วก็พอไปทำงานที่เกาหลีเนี่ย คนก็ในในกระแสโซเชียลจะรู้จักมากขึ้นแต่คนทั่วไปยังไม่ค่อยรู้จักมากแล้วพอกลับมาเริ่มมีงานแสดงอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยเริ่มรู้จักเรามากคิดยังไงไว้กับวงการนี้ผมรู้สึกว่าทีละ step ฮะคือถ้ามีบทติดต่อมาให้เล่นอะไรเงี้ยเราก็เล่นทีละเรื่องไปเรื่อยๆไม่ได้วางแผนว่าเอ้ยต่อไปจะเป็นยังไงอยากได้บทแบบไหนอะไรเงี้ยครับไม่ได้ไม่ได้ mark ไม่ได้ fix ไม่ได้ fix เอาไว้ครับคือเล่นทีละทีละ step ไปครับ ทำทุกงานให้ที่ผ่านที่เข้ามาให้เต็มที่ครับผมผลตอบรับดีอะครับคือมัน มันเกินความที่เราหวังไว้เราแค่อยากทำงานที่เราชอบเราแค่อยากหาโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองเราอยากทำงานในด้านการแสดงแต่พอเราทำแล้วเนี่ยมันมีมันมีคนที่เขาดูเราผ่านทางทีวีอย่างเช่นทางมิวสิกวิดีโอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเขาชอบเรามากขึ้นเราก็รู้สึกว่ามันตื้นตันนะครับแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานชิ้นต่อไปให้มันดีกว่าเดิมมันกลายเป็นเพิ่มเพิ่มแรงผลักดันให้เราเองในการทำงานให้คนดูทางบ้านชอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะฝากผลงานนะครับซีรีส์ตอนนี้ on air อยู่นะครับ Man in the Rain นะฮะสามทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการ follow ผมนะฮะทาง ไอ จี ก็ ice underscore สอง n นะครับ Facebook ก็เหมือนกันเลยครับ ice underscore สอง n ครับผมก็เป็นเพจไว้อัปเดตผลงานครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ